นี่ไงเธอเจอละ เขาเจอแล้ว
สีเขียววนกันอยู่ตรงเนี้ย เอาไหมคะ
กินไหนดีคะซากุระใช่ไหม
เอาสักละค่ะ
อยากจะบอกครับ คนนี้เราก็พานางมาซื้อน้ำหอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนางบอกให้ผมพามาซื้อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่ผมจะรีบกลับไป stream นะครับ ต้องโทษคนทุกคนทุกคนเลยนะครับ
พูดมากจะพลิกยัดปากได้ไหม
อยากจะบอกว่าเขามีเรื่องหนึ่งเรื่องจะบอกเธอ
อะไร
ตังค์ที่ซื้อน้ำหอมเป็นตังค์เธอนะ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็พบกับช่อง ArmStudio ค่ะ วันนี้เราก็มีคอนเทนต์ดีๆนะคะ โดยการที่พี่อาร์มจะมาตามใจเราหนึ่งวัน ไม่ว่าเราซื้ออะไรนางต้องตามใจนางหนึ่งวันนะคะ ก็ที่วันนี้พี่อาร์มเขาไม่ได้มาเปิดช่องเพราะว่าเขาเจ็บคอนะทุกคน เขาเป็นโควิดค่ะ เขาได้ติดเชื้อโควิดไปนานแล้ว
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรมั่ง ก็ตามไปดูเลยค่ะ อืม
แต่ว่ามันก็ยังมีขายอยู่นะ
นี่ไงเธอเจอละ เขาเจอแล้ว
มันอัดไว้เลยก็ได้
เธอซื้อหน่อย หยิบตังค์ไม่ได้ไม่ใช่หรอก มันขายยังไงอะ นะคะ กินตักละค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
แต่มันไม่ได้อยู่ในล็อกนั้นนะจ๊ะ
อ๋อ
ใส่ช่องไว้ ซากุระ
เธอชอบกินอะไรนะ
น่าจะหมดอ่ะ
เอากินที่เธอชอบก็ได้ กินอะไร
แฟนตาซี
แฟนตาซี
แฟนตาซีเหรอ
ค่ะ
มาแล้วจ้า
ซากุระหมดปะ
ยังอยู่จ้านี่ค่ะ
ยังอยู่ไหนอะ โอ้โหสีเขียววนกันอยู่ตรงเนี้ย เอาไหมคะ
กินไหนดีคะซากุระใช่ไหม
เอาสักละค่ะ
สีเขียวนานมากค่ะ ชอบไหมคะ
นี่ค่ะ
ฉีดเสื้อผ้าสีขาวไม่เป็นรอยนะคะ ติดทนนานแปด วันนี้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราหมดไปกันเท่าไหร่แล้วครับผม
ร้อยหนึ่งครับ
เราได้อะไรกันไปบ้างเดี๋ยวให้คุณผู้ชม
มันของขวดเดียวเอ้ยกล้องสั่น นี่ ไม่มีอะไรเล่นแล้วใช่ไหม
ลูกค้าผ่อนเก้าร้อยนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สะสมครบสิบใบแถมฟรีหนึ่งขวดนะคะ
ค่ะ
ไม่มีวันหมดอายุนะคะ ไปขายตรงนี้ประจำนะคะ ขอบคุณมาก
ฟังไปดีกว่า อ่ะนับให้หน่อยมือไม่ว่าง
ครบดูดูด้วยตาแล้ว ทีนี้เราก็จะไปหาของกินกันต่อนะครับผม
มีคนเป๊ะดีอย่างนี้ไง เดี๋ยวเราไม่ใช่ไรหิวข้าวนั่งกินข้าวแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เรามาลองกินข้าวอยู่นะทุกคนตอนนี้ร้านเต็มต้องยืนรอแบบอีกแป๊บหนึ่ง หิวข้าวนะไม่ใช่อะไร น่าจะมาช้าเกิน
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็ได้โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราเขียนวินก่อนนะทุกคน อ่ะเองทำเขาเขาเขาทำแบบเหมือน เดินเดิน เดี๋ยวมา
เธอก็เดินไปบอกเขาเลยว่า
อืม พี่คะ อีกถ้วยหนึ่งอะค่ะ ไม่เอาเนื้อสัตว์นะคะ
เป็นมาม่าสอง
ค่ะ
มาม่าสองไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาเนื้อสัตว์หนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราได้โค้กมาแล้วนะคะ แก้วหนึ่งเดี๋ยวเรารอก๋วยเตี๋ยวมาเลยนะคะ ก็ สั่งเส้นมาม่าไปสองนะคะ แล้วก็เขาให้พี่อาร์มไม่เอาเนื้อสัตว์หนึ่ง ก็ยื่นน้ำพี่อาร์มกินมา ถึงแม้เขาจะเจ็บคอแล้วก็ตาม
ตอนนี้กี่โมงกันแล้วครับเนี่ย
หนึ่งทุ่มแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วครับ หนึ่งทุ่ม โทรศัพท์เราอยู่ไหน สั่งโทรศัพท์แป๊บนะทุกคน โอเค ยืมโทรศัพท์แป๊บ
ตอนนี้เราก็รอ ก๋วยเตี๋ยวกันก่อนใช่ไหมครับ
ใช่อยากกินเนี่ย แต่เพิ่งเห็น
อยากกินอะไร
เนี่ยเพิ่งเห็น
อ่า
แต่พี่เข้ามาค่อยสั่งเพิ่มได้เนาะ
ได้ อยากจะบอกครับคนนี้เราก็พานางมาซื้อน้ำหอมเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนางบอกให้ผมพามาซื้อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่ผมจะรีบกลับไป stream นะครับต้องโทษคนผู้ชมทุกคนเลยนะครับ
พูดมากจะพริกยัดปากได้ไหม
อยากจะบอกว่าเขามีเรื่องหนึ่งเรื่องจะบอกเธอ
อะไร
ตังค์ที่ซื้อน้ำหอมเป็นตังค์เธอนะ
เอ้ยอะไรตังเราไม่กินนะโหเนี่ย เนี่ยผมเย็บเปิดเผยเปิดกระแทงมากเลย
อ่าอยากจะบอกว่าผม นางได้โอนตังค์ให้ผมหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วผมก็เอาไปซื้อน้ำหอมให้นางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
กินเหล้า
ดูสีหน้าของนางนะครับ มาครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับสีหน้าคนไม่ได้กินข้าวเช้านะครับผม
ไม่ได้กินข้าวเช้าไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วยดีกว่า
ทำไมไม่ยอมกินครับ
ใครไม่ตื่นล่ะ
ไม่มี
เธอเราไม่ตื่น ทำตามใจให้เขาปรุงแล้วสักครั้งไหม
อ่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกและจะเป็นคลิปเดียวและจะเป็นคลิปสุดท้ายครับ ไปนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราก็ ผมกับพี่เมย์ก็ขอตัวกินข้าวกันก่อนนะครับผม ไม่กินข้าวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืมเพิ่งรู้
ปรุงให้ยัง เธอเธอต้องปรุงให้เขาไม่อร่อยเขาจะงอนเธอ
ไม่เขากินเผ็ดได้ใช่ปะ
ไม่ได้ มึง ใจเย็นใจเย็นได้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 
ทำแกล้งเขาดีนะใช่ไหม ไม่ทำแกล้งดีนะใช่ไหม
พอพอดึกกูปวดท้อง
ไม่
ดูเหมือนเราจะโดนนางเอาคืนแล้วนะครับผมคลิปนี้
ไม่เผ็ดมันต้องตัดกับเค็มไง
อยากกินกับหวาน ใจเย็น เก็บไว้ทำไม ไปนะครับผมตอนนี้เราก็ขอตัวกินกันก่อนนะ เอาคลิปนี้ต้องถามนางว่ารู้สึกยังไงมั่งครับกับคลิปนี้
รู้สึกหิวข้าว ไม่รู้สึกไงเดี๋ยวรู้สึกหิวข้าวเลย
หมายหมายถึงรู้สึกไงบ้างครับหลังจากที่โดนเอาตังค์ตัวเอง มาซื้อ
ก็บางทีก็รู้สึกดีใจนะ
ว่า
ว่าแฟนดีๆอย่างเธอดีมากเลย ดีจน
บางที
ดีน่าตกใจ ก็เราเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะเดี๋ยวเราจะเดินไปหาอะไรกินกันนะคะ เอ้ยจริงๆแล้วเขาจะมาซื้อตั้งใจซื้อร้านนี้ด้วยเธอ อะไรนะเดี๋ยวแต่ไว้ค่อยเดินกลับมาแล้วกันเนาะ
เราจะไปหาซื้ออะไรกินกันบ้าง
แสบท้องอ่ะไม่ใช่อะไรนะตอนนี้แสบท้องเดินช้า
เดี๋ยวจะไปหาอะไรกันบ้างครับผมในกันตอนนี้
เดี๋ยวจะไปหาขนม ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเดินได้ทั่วๆนะตอนนี้ก็
คลิปนี้ก็นะคุณคุณผู้ชมก็อยากจะบอกว่า
อีกไม่กี่นาที
นางของคุณตัดนะ
ไม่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 
พบกันคลิปหน้า
เขาจะหนึ่งหนึ่งไปเธอ
อะไร
แต่มันต้องรอให้เธอไปไกลๆก่อนอะมันถึงจะซื้อได้ แล้วมันจะแบบเขาแบบต้องมาคนเดียวเว้ยเธอมาด้วยไม่ได้ เธอเอาอะไรอะ
เดี๋ยวเข้าไปทางนั้นเนี่ย อ่ะตอนนี้เราได้อะไรกันมาบ้างนะครับ
ได้ไข่หมึกกับ อะไรวะลูกชิ้นปลาลืมอ่ะ ลูกชิ้นปลาค่ะ ก็เดี๋ยวรีบเดินกันดีกว่าเพราะตอนนี้มันยี่สิบสี่แล้วนะ ไม่ใช่อะไรรีบกลับหอนะทุกคนเดี๋ยวเขาหอไม่ได้เดี๋ยวมีที่นอน
เดี๋ยวเราให้กลับสักเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคุณผู้ชม
ฮะต่อยนะต่อยนะบอกแม่นะฟ้องแม่แน่ จะฟ้องแม่ เขารู้เธอเธออยากกินอะไรเว้ยเขาใจเธอ ถ้าจำไม่ผิดนะ
เราจะให้นางไปซื้อให้เรานะ
จ้าได้จ้า
กินตอนทำงานได้ปะ อยากกินตอนทำงานได้ปะ
จ้า
อืม
หรือไง
หมายหยิบได้เลยนะคะ
เราสามอะ เอาไปเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งค่ะ
จ้า มาเมสดไหมคะสิบบาทร้อนๆกันเลยจ้าเนื้อนุ่มหวานหอมอร่อยกันเลยนะคะ ใส่ถุงใส่ชามได้นะจ๊ะ ทอนเจ็ดสิบจ้าขอบคุณนะคะ ไม้หยิบได้เลยนะคะ
ไปเถอะ
เมสดไหมคะสิบบาทร้อนๆกันเลยจ้าเนื้อนุ่มหวานหอมอร่อยกันเลยนะคะ
สิบหกแล้วแล้วกลับสิบแปดเพราะนั้นเดี๋ยวเราติด เพราะเขาไม่แน่ใจว่าวันนี้หอมันปิดตอนสองทุ่มหรือเปล่า เออ หน่อเท่าไหร่อะคะ เอาอันนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้ค่ะ ดาวดาวหอเขาปิดตอน
ไม่รู้อ่ะ ประมาณสองทุ่มแหละเดา
ถ้ากลับตอนไหนก็ทักบ่อยนะ ป่าถามพนักงานเขาว่าหอปิดแม่งปิดปิดปิดกี่โมง ผู้หญิงปะ
ตอนนี้เราจะไปซื้ออะไรกันต่อครับ
ตลาดโลหาร้านไม่เจออีกแล้ว ถ้าเราหาร้านไม่เจอจริงๆนะไม่ใช่หรอ พยายามมองหาอยู่ อดกินหมดแล้ว เออจะเอาอะไรปะ
ไม่เอาละ
โอเคงั้นกลับปะ ฮะ
ไม่เอาละ
แล้วกินนี่นะ ฮอตเดอร์ค่ะ มา ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ของกินมาเพียบเลยค่ะ มีทั้ง ขนมเบื้องแล้วก็มากมากมายนะคะทุกคน ก็วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ติดตามพวกเราด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย